ศิริราชแห่งนี้ สภาพไม่ดีเพราะน้ำหลากมา เป็นโรงพยาบาลเดียวติดเจ้าพระยา น้ำขึ้นเป็นวาช่างน่าตกใจ ศิริราชคับขัน
ศิริราชคับขัน
พวกเราทุกวันนั่งเติมกระสอบทราย น้ำล้นเข้ามาเราสูบออกไป EVACคนไข้ไปอยู่ชั้นบน พวกเราเราล้วนซึ้งใจ เดินตรงไหน เห็นแต่จิตอาสา ทหารตำรวจแม้กระทั่งดารา เดินทางมาเพื่อปกป้องบ้านเรา ศิริราชยังไหว
ศิริราชยังไหว
กำแพงใหญ่ใหญ่สุดลูกหูลูกตา ฝั่งอรุณเท่าเอวฝั่งวังหลังต้นขา ขอจะเข้ไม่มา จะพาสุขใจ
สักครู่ เอ็ม วี ที่ทุกท่านได้ชมกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา พบกับผู้ ดัดแปลงเนื้อเพลงคนใหม่นะคะ อาจารย์ปรัญญาสากิยลักษณ์ค่ะ ค่ะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์ดัดเพลงเพลงดัดดัดแปลงเพลงนี้ขึ้นมาคะ
เพลงแปลง คือผมคิดว่าช่วงนี้เราเครียดมากนะฮะเราก็เลยคิดว่าแล้วคนข้างนอกอาจจะสงสัยว่าศิริราชเราเป็นยังไง เราก็เลยคิดว่าน่าจะแต่งเพลงอธิบายให้สภาพให้ทุกคนได้รู้ว่าศิริราชเราเป็นยังไง
อ๋อ มีหลายจุดประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะเพื่อการบันเทิง แล้วก็
เบอร์บันเทิงนี่จุดแรกอันนี้อันนี้อันนี้จุดประสงค์หนึ่ง
และจุดที่สองก็คือเพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่า
ใช่
ศิริราชเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นอย่างไรใช่ครับ
แล้วก็ณจุดนี้เมื่อกี้นี้เห็นทีมงานเยอะแยะมากมาย อาจารย์ไปรวบรวมได้มาจากไหนคะเนี่ย
ครับก็ต้องใช้เวลาออดิชั่นพอสมควรนะฮะก็เรียกว่าต้องออดิชั่นกันแล้วทุกคนเนี่ยคัดมานะฮะมีมีหลายคนที่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจที่ไม่ได้มามาร้องเพลงในครั้งนี้นะฮะเอาไปถือกล้องบ้างถือของบ้างไป
การออดิชั่นนี่มีอย่างเข้มข้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ได้มานี่คือคุณภาพแล้วทั้งนั้น
ถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรจะฝากบอกกับท่านผู้ชมทาง Facebook ของเล้งบ้างนะคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ คิดมุกไม่ออกแล้วอาจารย์อาจารย์เล่นมุกนี้หนูไปต่อไม่ออก
ครับถ้าถ้าถ้าเผื่อศิริราชเรายังไม่เปิดทำงานก็รอดูผลงานต่อไปนะฮะตอนนี้ผมมีเสื้อมีเพลง นะฮะมีออกหน่วยนะฮะก็เดี๋ยวยังไม่รู้จะทำอะไรต่อไปอาจจะเป็น ว่าจะทำหุ่นกระบอกน้ำแบบสไตล์เวียดนามนะสำหรับเวลาช่วงน้ำท่วมมาดูหุ่นกระบอกน้ำอันนี้คิดเป็นโปรเจกต์ต่อไปนะครับ
ยังไงก็ติดตามผลงานอาจารย์ปั๊บซี่ปรัญญาสากิยลักษณ์นะคะ
ปีนกลับไปนะฮะ ไม่เอาเลยตก
ศิริราชแห่งนี้
จบจบ
สภาพไม่ดีเพราะน้ำหลากมา เป็นโรงพยาบาลเดียวติดเจ้าพระยา น้ำขึ้นเป็นวาช่างน่าตกใจ
เย่เย่ เขาเรียกเทคเดียวได้เทคเดียวจบครับ
Channel.
Channel.